สวัสดีค่ะ
ทำไรอ่ะ ทำไร จริงเหรอ ไปเที่ยวเปล่า ไปเที่ยวเปล่า อู่พี่พล มาหาแค่นี้แหละไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คือพี่พลถามว่าเอาสีอะไรบอกว่าเอาเลยแล้วแต่พี่พลอยากได้โทนขาวอ่ะ
โอ้เงียบว่ะ ไหนเขาฟังเสียงหน่อยสิจ๊ะ ก็เงียบกว่าเดิมนะ
ยิ่งกว่าเดิมเยอะนะ
เงียบกว่าเดิมเยอะ
ท่อนี้ไปซื้อที่ ไอโตกิ JDM นะครับก็เป็นท่อบิดแต่ว่าตัวนี้มันมี silencer อยู่ก็คือ silencer ตรงเนี้ยมัน2 นิ้วมันจะออกมาไม่เต็มแต่ว่าทีนี้เราก็กะว่าเราไปวิ่งก่อนดูเสียงว่าเป็นไงแล้วก็อัตราเร่งถ้าไม่ออก
คือตอนนี้เรากำลังไปเอา ใหม่ดีกว่าคือตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปอู่พิพลออโต้กัสเพื่อที่จะไปเอา roll bar ที่เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเผอิญว่ารามอินทรามันรถติดไง ก็เลยคิดว่าจะแวะ พักบ้านพี่ชายก่อนแต่ว่าแวะแค่แป๊บเดียวเราจะแบบว่าลองดูนะครับถ้าเขาไม่อยู่ก็คือเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ถ้าเขาอยู่เนี่ยเราจะโทรหาเขานะครับ mission วันนี้เราจะโทรหาเขาเพื่อที่จะให้เขาออกมาหน้าบ้าน แล้วเราก็จะ
ให้เห็นแสงข้างนอกเลย
ให้เห็นแสงข้างนอกก่อนสักประมาณแบบ1 นาทีเราคุยกับเขาแล้วเราก็ไปเลย เราก็ปล่อยให้เขางงอยู่งั้นนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเขาจะอยู่ไหม ถ้าเขาไม่อยู่ผมก็คือเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
โดนเซอร์ไพรส์กับ
เซอร์ไพรส์กราฟ นั่นนั่นนั่นเน่รับโทรศัพท์ช้าซะด้วยคนเนี้ย เขาบอกว่ารถเขาหมดว่ะเฮ้ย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 
โอ้
อยู่ไหน
อยู่บ้าน
ทำอะไร
ไม่ทำอะไร ว่าง
จริงเหรอถ้าว่างก็มาเปิดประตู
เอาเสียจัด จริงวะเนี่ย
ถ้าว่างก็มาเปิดประตูเร็วๆนี้ร้อน
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
ขาจะนอนด้วยนอน
เสียงทำไมเสียงเขาง่วงอย่างวะ
ให้เขานอนนั่งเถอะ
เราจะถึงไหมวะถึงแล้ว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 นี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อยู่ไหนอะ
นี่เดี๋ยว
อุ้ยแล้วอีกคันไปไหนละ
ขายไปแล้วไง
ขายแล้วขายได้แล้ว
เดี๋ยวเรารอเขาเปิดประตูนะเราจะทำแบบลงไปไว้ เราจะทำว่าแบบลงไปมาช้าจังวะ มายัง
เขา
มันก็ได้เหมือนกันนะ
ลงมาจากชั้น10บ้านมี10ชั้น
ไอ้เหี้ยลงไปได้ยินเสียงรองเท้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทำไรอ่ะ ทำไร จริงเหรอ ไปเที่ยวเปล่า ไปเที่ยวเปล่า อู่พี่พล มาหาแค่นี้แหละไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดคลิปครับแค่นี้แหละครับ มาถึงแล้วครับ
มาถึงแล้วแต่ว่าพี่พลบอก5 นาทีถึง
โอ้เอาไปเลย
เชื่อป่าวว่าไม่ได้บอกสีพี่พล คือพี่พลถามว่าเอาสีอะไรบอกว่าเอาเลยแล้วแต่พี่พลอยากได้โทนขาวอ่ะ
อยากได้โทนขาวก็สีขาวไปเลยสิครับ
สีขาวเลย
โอ้ยสวยจัด
แต่นี่มันอันนี้นะฝุ่นมันเกาะ
เอาต้องไปล้างอ่ะนะ
ลองมา
มาแล้วจ้า วอล์กแบบเร่งด่วน
ก็คือมารับรถแหละทิ้งไว้ทั้งวันมารับรถ พูดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เสียงดังมาก
อันนี้เราอยู่กันที่พัดเมกา
คือตอนแรกมันมีปัญหาอะไรเสียงดังเกิน
ท่อแตก
ท่อแตกแล้วก็เราก็เลยเปลี่ยนปลายท่อเป็นของบิดนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนพักกลางแล้วก็เดินท่อใหม่เลย
เป้าหมายเราไม่มีอะไรมากเป้าหมายยังไม่เน้นแรงเลยอะไรเป้าหมายแค่เสียงเงียบพอเพราะว่าเราใช้รถทริปบ่อยไงเราแบบมันจะตะโกนคุยกันเกินไปเอาแค่ตอนนี้เสียงเงียบเสียงเงียบขึ้น
วิ่งออกไม่ออกค่อยว่ากัน
วิ่งออกไม่ออกค่อยไปเป็นปัญหาของ รอบหน้า
มาดูท่อครับวันนี้ก็อยู่ที่ท่อพัดเมกา ก็เดินไอ้ตรงนี้ใหม่ ก็จะใหม่เลยแล้วก็อันนี้ผมไปซื้อมือสองมาจากอินโฟโนนะครับ รอยเชื่อมเป็นไงนี่ท่อดัดครับสวยงาม แล้วก็ข้อต่อไปอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้ไปซื้อที่ ไอโตขี JDM นะครับก็เป็นท่อบิดแต่ว่าตัวนี้มันมี silencer อยู่ ก็คือ silencer ตรงเนี้ย มัน2 นิ้วมันจะออกมาไม่เต็มแต่ว่าทีเนี้ยเราก็กะว่าเดี๋ยวเรามาวิ่งก่อน ดูเสียงแล้วเป็นไงแล้วก็อัตราเร่งถ้าไม่ออกเดี๋ยวค่อยทะลวง silencer ทิ้งนะครับ อันนี้คือได้จ้า ก็ถ้าใครอยู่สายนนท์นะครับ <coughs> มากันได้ เมกาโฟหรือพัทเมกานั่นเองเน่ สายยูโรสายอะไรที่เขาก็เสียนะคันนี้ก็43แล้วก็สายวินเทจสายอะไรก็มีขายกระบงกระบะมีหมดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับก็ให้เจ้าของรถที่แท้จริง สตาร์ทนะฮะ ดูว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกัน ลุ้นเหมือนกันเนี่ย โอ้เงียบว่ะ เงียบอยู่นะ ไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ แต่ปลายท่อมันก็คือใหญ่กว่าเดิมจัดแหละ เฮ้ยได้อยู่ เฟี้ยว ไหนเขาฟังเสียงหน่อยสิจ๊ะ ก็เงียบกว่าเดิมนะ
ยิ่งกว่าเดิมเยอะนะ
เงียบกว่าเดิมเยอะ เพิ่มแล้วบอก นะครับก็ พามาลองฟังเสียงท่อที่เราไปใส่กันมาเมื่อวาน แต่ว่ามันจะเปิดยัง อันนี้วิ่งอยู่ 4,000 รอบลองดูนะ อาจจะยังไม่ได้ลองแบบขับมากขนาดนั้นแต่ว่าให้ลอง feel ก่อนซึ่งมันโอเคนะ หมายถึงว่ามันเสียงมันเบาดีอะชอบแต่ว่าด้วยความแบบ silencer มันน่าจะต้องไปทำ silencer ใหม่ แบบ เรียกว่าขับใช้งานแล้ว happy ขึ้นคุณว่าไง มีความเห็นว่าไงบ้างครับตากล้อง
ต้องลองดูอีกสักพัก
ต้องลองให้เขาไปลองขับดูก่อน
ต้องลองแบบขับระยะใกล้ๆอ่ะเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับรอบที่แล้วอ่ะตอนนี้มันยังขับใกล้ๆอยู่ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน
แต่เสียงมันเบาลงเยอะ
ใช่แต่ไม่รู้ข้างนอกเบาไหมนะแต่ถ้าในห้องโดยสารเบาลง
รู้สึกว่าคุยกันได้ง่ายขึ้น
ใช่
แต่ว่าถ้าแบบเราไปทำเอา silencer ออกก็คือสนั่นหวั่นป่า
ยังไม่พูดถึง step ที่ว่า วิ่งดีวิ่งไม่ดีอะไรยังไงเอาแบบเสียงเฉยๆใช่ไหม
ใช่
อืม
ลองสังเกตอะไรนะ ครับมาลองเสียงกันเต็มเต็มคาราเบล ไปได้ปะวะ เป็นไงบ้าง อั้นไปหน่อยเนาะ
อันเนี่ย
รู้สึกว่าปลายมันแบบปลายมันไม่
มันน่าจะมากว่านี้อืม
มันน่าจะมากว่านี้แต่ปลายมันแบบหายไปเลย แต่โอเคถ้าแบบใช้งานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้พอ แต่ถ้าวิ่งทริปเนี่ยโอ้โหโดนแดดกระจาย
เรื่องท่อมันเป็นเรื่องมันไม่ได้ง่ายนะในการที่จะหา ความเหมาะสมของรถแต่ละคันนะไม่ใช่แบบคุณซื้อมาใส่ได้เลยไม่ใช่
ไม่คือมันก็ใส่ได้เลยแหละคือถ้ามันเป็น 2.5 มันก็ได้หมดอ่ะ
ไม่ได้ไงแต่คือมันก็ควรจะ
อันนี้มันคือมี silencer อะไรอย่างงี้
ความชอบ มันยังไม่ชอบสำหรับมิ้นท์นะ
มันปลายมันไม่ไหลมันขึ้นช้าหน่อย
เออ
ไปประมาณนี้แหละแต่ว่าใช้งานในเมืองชีวิตก็โอเคนิ่งๆเงียบๆ
จริง แต่คนอยู่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวคนก็ต้องไป ให้มันวิ่งออกอยู่ดี
จริงถือว่าจริง ไปแล้วครับ จบวันนี้